อันนี้คือทางขึ้นที่จะไปดอยสุเทพและดอยปุยนะครับ สิบเอ็ดกิโลมีป้ายบอกทางครับ โค้งหักศอกไปมาทำให้เวียนหัวพอควรนะครับ แต่ก็สนุกดีถ้าคนนั่งอาจจะเมาหน่อย ทางทางนะครับแวะดูจุดชมวิวนิดนึงนะครับนี่คือตัวเมืองเชียงใหม่นะครับ นะฮะมีทีมจักรยานเมื่อกี้เจอ นักเดินขึ้นเขาด้วยนะครับ ครับอันนี้ตัวเมืองเชียงใหม่ กิโลนะครับก็จะถึงพระธาตุดอยสุเทพ เราผ่านน้ำตกรับเสด็จด้วยนะครับ หยุดพักเพื่อถ่ายความสวยงามนิดนึง ครับ อ่าน้ำใสใช้ได้ครับ มีป้ายบอกด้วยนะครับน้ำตกรับเสด็จ ครับ ใกล้จะถึงแล้วนะครับ พระธาตุดอยสุเทพว้าว อ่าฮะ ดูที่จอดรถกันก่อนนะครับ วันนี้เป็นวันอาทิตย์นะครับ ที่นี่หนึ่งพฤศจิกายนคนก็แวะมาหลังจาก งานยี่เป็ง เราได้ที่จอดรถแล้วนะครับ มีคนก็มาจอดมามากมายนะตรงตีนดอยสุเทพนะครับจำได้ว่าที่นี่ก็มีกระเช้าขึ้นนะครับเห็นทางขวามืออยู่นะครับให้บริการเอ่อกระเช้าขึ้นไปพระธาตุดอยสุเทพ เอามาดูรถรางที่จะขึ้นไปดอยสุเทพนะครับ อันนี้ที่ขายตั๋วรถรางขึ้นชมพระธาตุนะครับท่านละยี่สิบบาทครับ ดูครับก็ยังมีประชาชน นะมาสักการะ พระธาตุดอยสุเทพมากมายนะครับ คนกำลังลงมาเยอะแยะเลยนะครับ เรามองกลับไปครับไม่ค่อยสูงเท่าไหร่ เราเหนื่อยหอบพอควรแรกเราก็จะมียักษ์สองตนนะครับท้าวเวสสุวรรณมาต้อนรับ อันนี้ก็ท้าวเวสสุวรรณเหมือนกันครับตนที่สอง ขึ้นมาถึงข้างบนแล้วนะครับ ยังคงมีผู้คนมากราบไหว้สักการะมากมายนะครับ ผมขอตีระฆังมั่งนะครับ นี่คือไม้แกะสลักนะครับขนาดใหญ่ ขนาดแปดเมตรคูณสองเมตรครึ่งนะครับ คือตัวมอมนะครับ ไม่ค่อยเห็นที่วัดไหนจะมีนะครับอันนี้แปลกมากที่มีตัวนี้นะครับ นี่ก็เป็นพระไม้แกะสลักนะครับปางห้ามสมุทร หรือห้ามญาตินะครับแวะมาชมวิว ตัวเมืองจังหวัดเชียงใหม่ครับ เข้าประตูด้านข้างดูนะครับ สวยงาม ที่เดินครบสามรอบนะครับ อันนี้คือพระพุทธรูปบูชาที่ประชาชนนำมาถวายนะครับอือฮึ ขอเริ่ม ทำบุญสมทบทุนสร้างและปฏิสังขรณ์วัดพระธาตุดอยสุเทพนะครับ สาธุ ท่องเที่ยวนะฮะญี่ปุ่นก็มานะครับที่นี่